สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนสุภาษิตพระร่วงกันต่อ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้วิเคราะห์เนื้อหากันไปแล้วนะคะในส่วนแรก วันนี้นะคะเราจะมาจบเนื้อหากันแล้วอ่าถ้าพร้อมนะคะ เราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปเลย สำหรับเนื้อเรื่องของสุภาษิตพระร่วงนะคะ เราจะต่อจากครั้งที่แล้วเลย เขาบอกว่า อย่ายนเหตุผลแต่ใกล้คืออะไร อย่ามองแต่เรื่องใกล้ตัวให้มองการไกลนั่นเอง ท่านไทยอย่าหมายโทษ คนโหดให้เอ็นดู คืออะไร อย่ามุ่งจับผิดคนมีอำนาจ คนโง่เขลา เพราะอาจรู้เท่าไม่ทันการ จึงควรให้อภัยเขา ยอครูยอต่อหน้ายอข้าเมื่อแล้วกิจ ก็คือชมครูเมื่ออยู่ต่อหน้านะคะ ชมบริวาร หรือคนรับใช้เมื่อทำงานเสร็จนั่นเอง ยอมิตรเมื่อลับหลังลูกเมียยังยาสรรเสริญ เยียวสะเทินจะอดสู ก็คือชมเพื่อนต้องชมลับหลังนะคะ ชมให้แบบไม่ได้ยิน ไม่ควรชมลูกเมียทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะอะไร เพราะถ้าหากไม่ดีจริงนะคะ อาจจะทำให้เขาอับอายได้ อย่าชังครูชังมิตร หมายถึงอะไร อย่าเกลียดครูอาจารย์หรือเพื่อน ผิดอย่าเอาเอาแต่ชอบ หมายถึงอะไร หมายถึง ควรประพฤติแต่สิ่งที่ดี นอบตนต่อผู้เฒ่า หมายถึงอะไร จงนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ เข้าออกอย่าวางใจระวังระไวหน้าหลัง เยียวผู้ชังจะคอยโทษ หมายถึง จะเข้าจะออกสถานที่ใดนะคะ ก็คอยควรที่จะคอยระมัดระวัง ต้องดูหน้าดูหลังให้ดี ไม่ให้ผู้ที่เกลียดชังตนนะคะ มาสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองได้ อย่ากริ้วโกรธเนืองนิด ผิวผิดปลิดไปร้าง คืออะไร อย่าเป็นคนอารมณ์เสียง่ายค่ะ ถ้าทำผิด ความผิดนั้นอาจจะติดตัวไม่อาจลบล้างได้ จึงไม่ควรทำผิด ข้างตนไว้อาวุธ เครื่องสัพพยุทธอย่าวางจิต หมายถึง ควรมีอาวุธไว้ข้างกาย อย่าประมาทว่าอาวุธของตนจะใช้งานได้เสมอ หากไม่ตรวจสอบดูแลอาจเกิดอันตรายได้ คิดทุกข์ในสงสารหมายถึงอะไร ให้รู้เท่าทันว่าความทุกข์ย่อมบังเกิด มีแก่คนที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏวัฏจักรสงสาร อย่าทำการที่ผิดคิดขวนขวายที่ชอบ หมายถึง อย่าทำงานที่ให้ผลร้าย ควรไตร่ตรองและพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง โต้ตอบอย่าเสียคำหมายถึงอะไร ควรทำตามให้ได้ตามที่รับปากเอาไว้นะคะ อย่าให้เสียคำพูด คนขำอย่าร่วมรัก หมายถึงอะไร อย่าคบคนที่ทำไมเจ้าเล่ห์นะคะ มีเล่ห์เหลี่ยม มีลับลมคมใน พรรคพวกพึงทำนุปลุกเอาแรงทั่วตน โยนเยี่ยงไก่นกกระทา พาลูกหลานมากิน หมายถึงอะไร ควรสนับสนุนเพื่อนพ้องของตนเองนะคะ เพื่อเป็นพลังช่วยเหลือเราได้ เหมือนอย่างไก่และนกกระทาที่นำพาลูกออกหากิน ระบือระบินอย่าฟังคำ คืออะไร อย่าเชื่อฟังข่าวลือนั่นเอง การจะทำอย่าด่วนได้ ก็คือคำจะทำสิ่งใดนะอ่ะจะทำสิ่งใดก็อย่าหวังเอาแต่ได้นะคะ อย่าใช้คนบังบท ทดแทนคุณท่านเมื่อยาก ฝากของรักจงพอใจ คืออะไร ไม่ควรใช้คนที่ชอบทำอะไรที่ปิดบังนะคะ ใครที่เคยมีบุญคุณต่อเรา เราก็ควรที่จะทำไม ทดแทนบุญคุณในยามที่ท่านตกยากนั่นเอง ตกทุกข์ได้ยาก โดยให้ของที่ท่านต้องการจนท่านพอใจ เฝ้าเท้าไทยอย่าทะนง หมายถึงเมื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวนะคะ อย่าถือดีกว่าเจ้าโปรดนะคะ ภักดีจงอย่าเกียจคืออะไร อยู่ในความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ไม่ควรเกียจคร้าน เจ้าเคียดอย่าเคียดตอบ นอบนบใจใสบริอ่ะใสสุดนะคะ คืออะไร เจ้านายโกรธไม่พอใจจงอย่าโกรธตอบนะคะ ควรที่จะน้อมรับด้วยใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง อย่าขุดคนด้วยปาก อย่าถากคนด้วยตา อย่าพาผิดด้วยหู อ่า อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึง อย่าพูดจาทิ่มแทงคนอื่นนะคะ อย่าใช้สายตาถักถางคนอื่น ดูหมิ่นคนอื่น แล้วก็อย่าหูเบาเชื่อฟังคนง่าย อย่าเลียนครูเตือนด่า หมายถึงอะไร อย่าล้อเลียนเวลาครูเขาทำไม ตักเตือนนั่นเอง อย่าริ อย่าริกล่าวคำคด หมายถึงอย่าพูดโกหกนั่นเอง อันนี้ตกไปนะคะนักเรียน อันนี้ไม่ใช่หกนะคะ อันนี้คือโกหกนั่นเอง คนทรยศอย่าเชื่อหมายถึงอย่าเชื่อคนที่เคยหักหลังเรานะคะ อย่าแผ่เพื่ออ่ะอย่าแผ่เผื่อความคิดคืออะไร อย่าโยนความผิดให้คนอื่นนะคะ อย่าผูกมิตรคนจร หมายถึงอย่าไว้ใจคนที่เราไม่รู้จักมาเป็นมิตรง่ายๆนั่นเอง ท่านสอนอย่าสอนตอบ อันนี้หมายถึงอะไร เมื่อผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเรานะคะ เราก็ควรที่จะทำไมคะ ควรรับฟังนะคะ ไม่ควรเถียงหรือว่าโต้ตอบนั่นเอง ความชอบจำใส่ใจหมายถึงอะไร เมื่อได้รับคำสอนควรจดจำสิ่งดีๆเอาไว้นั่นเอง ระวังระวัยที่ไปมา หมายถึงควรระมัดระวังภัยอันตรายทุกเมื่อนะคะ เมตตาตอบต่อมิตร คือเมื่อเป็นเพื่อนกันก็ต้องรักกันแล้วก็มีเมตตาต่อกันนั่นเอง คิดแล้วจึงเจรจา อย่านินทาผู้อื่น อย่าตื่น ยกยอตน หมายถึงอะไร ควรคิดก่อนที่จะพูดเสมอ อย่าพูดติเตียนผู้อื่นลับหลังนะคะ อย่าดีใจที่ได้ฟังคนอื่นพูดยอตนเอง คนจนอย่าดูถูก ปลูกไมตรีทั่วชน หมายถึง อย่าดูหมิ่นเหยียดหยามพวกคนจนนะคะ ควรผูกมิตรกับทุกคนอย่าให้ขาดนั่นเอง ตระกูลตนจงคำนับ อ่า อันนี้อะไร คือให้เคารพญาติพี่น้องตระกูลเดียวกันนะคะ อย่าจับลิ้นแก่คน หมายถึงอย่าจับผิดคำพูดของคนอื่น ท่านรักตนจงรักตอบ ท่านนอบตนจงนอบแทน อ่า อันนี้หมายถึงเมื่อผู้ใหญ่นะคะ เอื้อเฟื้อเอ็นดูเรา เราก็ทำไมควรที่จะเคารพนะคะ รักกตัญญูต่อท่าน เคารพคนที่รู้จัก เคารพผู้อื่นนั่นเอง ความแหนให้ประหยัดคืออะไร ระมัดระวังความรักของตนเองให้ดีนะคะ อย่าให้ใครรับรู้หรือแย่งชิงไปได้ เผ่ากษัตริย์เพลิงงูอย่าดูถูกว่าน้อย อันนี้ก็คือกษัตริย์พระราชวงศ์นะคะ ไฟและงูอาจทำอันตรายหรือให้โทษผู้อื่นได้ทุกเมื่อนะคะ จึงไม่ควรประมาท หิ่งห้อยอย่าแข่งไฟคืออะไร เมื่อมีกำลังน้อยนะคะ ก็อย่าไปแข่งกับคนที่มีกำลังมากนั่นเอง อย่างหิ่งห้อยใช่ไหม หิ่งห้อยก็จะเป็นตัวเล็กๆ มีแสงไฟนิดๆ นิดเดียวนะคะ ก็อย่าไปแข่งกับไฟ อย่าปองภัยต่อเท้า อย่ามักห้าวพลันแตก คืออย่าคิดร้ายต่อผู้ที่มีอำนาจนะคะ เพราะอาจทำให้เราได้รับอันตราย ควรทำด้วยความนุ่มนวลอย่าทะลุดุดันเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อตนเองได้ อย่าเข้าแบกงาช้าง อย่าออกก้างขุนนาง คืออะไร ทำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตนนะคะ ถ้าแบกงาช้าง อาจจะโดนช้างเอางาแทงตายได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรวางอำนาจกับพวกขุนนาง ปางมีชอบท่านช่วย ปางป่วยท่านชิงชัง อันนี้คือในยามที่เราสามารถทำประโยชน์ให้ท่านได้นะคะ ก็ควรที่จะได้รับการช่วยเหลือ พอหมดประโยชน์ก็ไม่ได้รับการดูแล ผิจะบัง บังจงลับ ผิจะจับ จับจงมั่น ผิจะคั้น คั้นจงตาย ผิจะหมาย หมายจงแท้ ผิจะแก้ แก้จงกระจ่าง หมายถึงอะไร หมายถึงถ้าจะปิดบังความลับนะคะ ก็ควรปกปิดไปจนตายเลย ก็ต้องปกปิดไปจนตายเลย หากจะจับผิดคน ทำผิดนะคะ ต้องจับให้มั่น คั้นให้ตายนะคะ แบบไม่ให้ดิ้นเลย หากจะเอาจริงกับใครนะคะ ก็ต้องคาดคั้นให้ได้ จะมุ่งสิ่งใดก็จงมุ่งมั่นให้แท้จริง จะแก้ไขสิ่งใดก็ควรที่จะแก้ไขให้กระจ่างลุล่วงไปเลย อย่ารักห่างกว่าชิด คืออย่ารักคนอื่นมากกว่าพี่น้องของตนเอง คิดข้างหน้าอย่าเบา ก็คือให้คิดเตรียมการรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะคะ อย่ามีความประมาทเด็ดขาดเลย อย่าถือเอาตื้นกว่าลึกเมื่อเข้าศึกระวังตน ก็คืออย่าคิดทำอะไรง่ายๆนะคะ งานนั้นอาจจะผิดพลาดได้ จะทำอะไรควรคิดไตร่ตรองให้ลึกซึ้ง ต้องรู้จักระมัดระวังตัว เป็นคนเรียนความรู้จงยิ่งผู้ผู้มีศักดิ์คืออะไร ให้ศึกษาหาความรู้นะคะ ใฝ่เรียนรู้ให้มากกว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ อย่ามักง่ายมิดี คืออย่าทำอะไรมักง่ายนะคะ เอาแต่ความสะดวกสบาย เพราะความมักง่ายนะคะจะก่อความเสียหายมากเลย อย่าตีงูให้แก่กา ก็คืออย่าทำร้ายคนอื่นเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่คนไม่ดีนั่นเอง อย่าตีปลาหน้าไซ อันนี้คืออะไร อย่าไปขัดขวางผลประโยชน์ของผู้อื่น อย่าใจเบาจงหนัก ก็คือมีจิตใจที่หนักแน่นนะคะ อย่าตีสุนัขห้ามเห่า อย่าก็คืออย่าทำในสิ่งที่ฝืนหรือผิดธรรมชาตินั่นเอง ถ้าไปตีสุนัขไม่ให้เห่านะคะ เป็นการกระทำที่แบบไม่ก่อประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยสักอย่างหนึ่ง ข้าเก่าร้ายอดเอาคืออะไร อย่าเอาผิดกับข้าทาสที่อยู่กับเรามานานนะคะ ให้เราอดโก-อ่า อดทนอดกลั้นเอาไว้นะคะ ไม่ถือโทษ อย่ารักเหากว่าผม อ่า อันนี้คืออะไร อย่าเห็นของที่ให้โทษดีกว่าของที่เป็นประโยชน์นั่นเอง อย่ารักลมกว่าน้ำ อันนี้คืออย่ารักสิ่งที่ไม่มีตัวตนดีกว่าของที่มีตัวตนนะคะ อย่ารักถ้ำกว่าเรือน อย่ารักเดือนกว่าตะวัน อันนี้คืออะไรก็คืออย่าเห็นของที่มีประโยชน์น้อยดีกว่าของที่มีประโยชน์มากนั่นเอง ศพสิ่งสับโอวาทผู้เป็นปราชญ์พึงสดับ ตรับตริตริงปฏิบัติโดยอรรถอันถ่องถ้วน แถลงเลศเหตุเลิกเลือกล้วน เลิศอ้างทางธรรมแลนา อ่า อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงคำสอนทั้งปวงเหล่านี้นะคะ ผู้ที่เป็นปราชญ์พึงที่จะทำไมใส่ใจเอาไว้นำไป อ่า นำไปใช้ อ่า นำไปคิดให้รอบคอบนะคะ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติให้ดีตามข้อความที่ชัดแจ้งนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกเอาคำสอนที่มีเงื่อนงำมาอธิบายตามที่เห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นเลิศและถูกต้องตามควรนั่นเอง ก็จบแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์เนื้อหาของสุภาษิตพระร่วงของเรา นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ